ชาวนากับถ้วยชาที่ล้น มีชาวนาคนหนึ่งไปหาท่านเซนเพื่อขอเคล็ดลับทำให้ร่ำรวย เขาพูดไม่หยุดว่า ถ้ามีที่นาเพิ่มอีกหน่อยข้าวก็จะเยอะขึ้น ถ้ามีวัวเพิ่มอีกสักสองตัวฉันจะได้ไถเร็วขึ้น ถ้ามีทองอีกนิดฉันคงจะมีความสุขที่สุด ท่านเซนไม่ตอบแต่รินชาใส่ถ้วย น้ำชาล้นออกมาเปียกจีวร ชาวนาตกใจร้องว่า ท่าน ถ้วยมันเต็มแล้วจะรินเพิ่มไปทำไม ท่านเซนตอบ หัวใจเจ้าก็เหมือนถ้วยนี้เต็มด้วยความอยากเมื่อมันเต็มแล้ว ต่อให้รินสิ่งดีเพียงใดก็ไม่อาจรับเพิ่มได้อีก ชาวนายิ้มและเริ่มเข้าใจว่า ความโลภไม่ได้ทำให้ถ้วยเต็มแต่ทำให้ทุกสิ่งที่ได้มากลายเป็นของเสียเปล่า ความสงบหรือปัญญาใหม่ๆ